สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม zenzozay นะฮะในช่อง zenzozay ทุยสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของการรีวิวรถกันอีกเช่นเคยนะฮะและรถที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ มีชื่อว่า pigassi Tezeract รถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ราคาแพงที่สุดแล้วฮะตอนนี้ สองล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน นะฮะมันแพงโค่น เอ็กซ์ แปดสิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ็กซ์ แปดสิบ ก็ลงไปอยู่เป็นอันดับสองนะครับของรถที่ราคาแพงที่สุดแห่งลอสซานโตสนั่นเอง ดูราคา นี่ คันที่หนึ่ง pigassi Tezeract คันที่สอง เอ็กซ์ แปดสิบ ส่วนคันที่สามเป็นไทลัสแล้วก็มี อาร์ อี เซเว่น บี ไล่กันมา และรถที่เราจัดมาเพื่อที่จะมาลองแข่งขันนะฮะทางตรงแล้วก็ทางเลี้ยวกับเจ้ารถ Tezeract เนี่ยมีทั้งหมดสามคัน เดี๋ยวมาดูกันว่ารถทั้งหมดสามคันเป็นรถของใครบ้างนะฮะมามาดูกันคันแรกเป็นรถของใคร
ของหนู ของเบลโบบี้ค่ะ
คันนี้เป็นรถของเบลบูบี้นะเชเวลไทปัน
สวยสุดสุด
อืม สาเหตุที่เราเอารถคันนี้เข้ามาเนื่องจากว่ามันเป็นรถที่มี
ไวไป
top speed ค่อนข้างจะแรงอยู่นะ มันสามารถกินคนอื่นเขาได้ตอนปลายๆตอนท้ายๆเลย ตอนแรกนี่ก็จะช้าอืดไปเลยนะ และก็รถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่เป็นหนึ่งใน super car ที่มาใน patch ใหม่ Super Sport Series นั่นเอง เราเลยขาดไม่ได้เลยที่จะเอารถใน patch ใหม่มาเจอกันเองนะ ส่วนคันที่สองนี้เป็นรถของเราเองนะครับ เป็นรถที่มีชื่อว่า แปดหนึ่งหนึ่ง นะฮะ P-Fister แปดหนึ่งหนึ่ง รถคันนี้สาเหตุที่เราเอามาเนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ top speed ดีมาก และสามารถทำ top speed ได้ในระยะที่ไกลแต่ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะ ในถนนปกติที่ใช้แข่งขันเนี่ยไอ้รถคันนี้สามารถทำ top speed อย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเอารถที่แรงที่สุดในเกมอย่าง เก้าร้อย อาร์ มาเนี่ย มันไม่มีถนนยาวๆจนขนาดที่ว่า เก้าร้อย อาร์ มันจะเห็นผลนะ เพราะฉะนั้นเราเอามาแค่ แปดหนึ่งหนึ่ง พอละ เป็นรถที่ใช้งานได้จริง ก็จัดมา มาเจอกับ Tezeract ดู ส่วนคันที่สามนะครับ เดี๋ยว อันนั้นคืออะไร
ช่วยคนขับหรือเปล่าครับ
คนนั้นเขามา มายังไงครับ ผู้ช่วยคนขับเหรอ
ใช่ค่ะ
ซิริเอาใครมาด้วยเนี่ยซิริ
เขาทำอะไรกันอยู่อะคะ ทะเลาะกันอยู่เหรอ <chuckles>
ผัวเมียงอนกัน ดูท่าเขาสิ อ่ะ ช่างเถอะ
ใส่กิ๊กแน่ๆเลย
อืม เอาเป็นว่าคันนี้นะครับ เขาน่าจะแอบเอากิ๊กมา ถุย เออ รถเนโร่ custom นะครับ modify โดยอูเบนนะครับ ช่างเบน รถคันนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการแข่งขันที่ดีมาก ทั้งทางตรงแล้วก็ทางเลี้ยวเนี่ย รถคันนี้มีคุณสมบัติกลางๆ คือไม่ได้เลี้ยวดีที่สุด แล้วก็ไม่ได้ตรงดีที่สุด แต่ทั้งสองอย่างดีทั้งคู่ ถ้าเกิดจะให้เลือกรถที่เหมาะสำหรับการแข่งขันเราแนะนำเลยเนโร่ custom คันนี้ขับง่ายด้วยนะ เราเห็นว่ามันเป็นรถที่ใช้แข่งได้ดีที่สุด เราเลยเอามาลองดูด้วย และในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะได้มาพบกับรถซุปเปอร์คาร์แห่งโลกอนาคต นั่นก็คือรถ แทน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 
Power Post
pigassi Tezeract นะฮะต้นแบบมาจาก
คืออะไร
Lamborghini Millennio ชื่อแม่งโคตรเฟี้ยว แต่ว่าตัวจริงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสวยกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่าล้อมันไม่ใช่ล้อตะแคงอย่างเงี้ย อันนี้ยังกับล้อจักรยาน เจ้ารถ Lamborghini Millennio เนี่ยมันเป็นรถซุปเปอร์คาร์ในแบบไฟฟ้านะฮะ คุณสมบัติของมันก็คือความเบานะ น้ำหนักที่โคตรโคตรเบาเลยนะ นอกจากเป็นรถไฟฟ้าไม่พอนะ ยังถูกใช้ด้วยเทคโนโลยี carbon composite battery นะฮะ คุณสมบัติของมันเนี่ยมันจะเบาเป็นพิเศษเลย แล้วก็ไม่พอนะ ในตัวรถจริงๆเนี่ยใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันเลยนะครับ แต่ในเกมนี้มันแต่งสีลวดลายฉูดฉาดไปนิดนึงก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ บางคนอยากจะได้แบบเหมือนในของจริงเลยก็เอาไปแต่งเหมือนนี้ได้ ล้อเนี่ยมีไฟด้วยนะ อันนี้คือล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมของมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
ล้อดูไฮเทคโนโลยีมากค่ะ
ส่วนตรงด้านท้ายนี่ก็ออกแนวทรงเป็น Lamborghini นะ มีลายเส้นๆ มีตะแกรง มีอะไรเงี้ย มันตัดคมๆ ตัดแบบเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย Lamborghini แน่นอนอ๋อ ตอนนี้พวกเราก็อยากจะรู้แล้วนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยคุณสมบัติของมันจะเด่นเรื่องไหนนะครับ เรื่องทางตรง เรื่องทางเลี้ยว เรื่องออกตัวหรือว่า top speed นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองลุยกันดูนะ โดยเอาไปเทียบกับเจ้ารถพวกนู้นนะฮะที่อยู่ด้านหน้า แต่โดยรวมเราคิดไว้แล้วแหละว่ามันต้องเป็นรถที่เน้นออกตัวเร็วแน่นอน เพราะเป็นรถไฟฟ้านะ รถมันจะออกไวมาก เนื่องจากว่ามันไม่มีเครื่องยนต์มันใช้ไฟฟ้าปั่นเอาอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวค่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
อะไรมีขอถ่ายรูปด้วย
นี่ไงเป็นพริตตี้ไง
อ่าอ่าถ่าย
ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเตรียมกล้องก่อน
เอาสวยๆนะ เอาแบบว่าขาไม่ใหญ่แล้วก็หน้าไม่อ้วนด้วย
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ก่อนมา
นั่นมันกล้องเหรอ
<laughs> เรียบร้อย ภาพสวยสดใส <laughs> พวกเราไปลองรถกันดีกว่าเนาะ เฮ้ย ก่อนอื่นต้องเอารถไปแต่งก่อนดิ โอ้โห ไม่หมดกัน รถยังไม่ทันจะรีวิวได้แต่งเลย <laughs> ไปเรียบร้อย <laughs> ทำไมกล้องมันแรงอย่างนี้เนี่ย เอารถไปปลุกชีวิตขึ้นมาแล้วก็ไปลองแต่งมันดูดีกว่า ไปพวกเราไปแต่งรถกันก่อนเลย
ตัวรถนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด สิบหก รายการแต่งด้วยกัน จะมีตั้งแต่ Armor Brake Bumper Chassis Explosive นี่คงไม่นับ อ่ะ มาดู Bumper กันก่อน ตัวนี้เป็น Primary นะฮะ อันแรกเลยต่อมาเป็น Secondary ก็คือสีที่
อันแรกเลยใช่ไหม
สอง แล้วก็อันที่ สาม จะเป็น Carbon อ่า นี่อันที่ สี่ เป็น Primary Sport แต่ดูใหญ่ขึ้นหน่อยนึง ต่อมาทรงเดิมเลย แต่เป็นสี Secondary แต่ด้วยที่ว่าตัวรถมันติดสติกเกอร์สีมันเลยอาจจะเห็นเป็นสีขาวมั้ง ต่อไปก็ Primary Race ก็จะมีลายขาวๆเป็นริ้วลงมา แล้วก็ปิดท้ายด้วย จี ที Splitter
ไอ้ยาอันนี้แม่งเท่ว่ะ ดูแล้วอลังการ
โอเคต่อไปเป็น rear ฮะ ด้านหลัง ด้านหลังจะมีทั้งหมดเอ่อสี่แบบด้วยกัน
มา
ไล่ตั้งแต่ Custom Diffuser จะเป็นทรงนี้
เฮ้ยมันต่างกันยังไงวะ
ข้างล่างเห็นไหม
โอ้แค่เสาอันเดียนะ
<laughs> จะนิดนึงนิดนึง แถมมาให้นิดนึง
เออ เอาเสานี้ออกโคตรล้ำ
ต่อมาก็เป็น Competition Diff
อืม อือหือเออ
ดูเท่ขึ้นมาหน่อย
อันนี้ค่อยดูใหญ่หน่อย มีแง่งปลาดุก
โทษที ยังประดก <laughs> ต่อไปทรงเดิมครับ แต่เป็นสีที่หนึ่งคือเป็น
อ๋อ
primary อันต่อไปก็จะเป็นสี secondary
โอเคเหมือนกัน
หมดแล้วสำหรับ bumper ต่อไปเป็น chassis ถังมีทั้งหมด
ต่อมา
สี่ แบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งเป็น secondary shock มีอะไรเปลี่ยนไหมเนี่ย
เอ้อไม่เห็นอะไรเลย
ใช่เห็นไม่เห็นเหมือนกัน งั้นไปแบบที่สองเลย โชมช็อค
<laughs> ตรงไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ
แล้วก็อ๋อ หน้ารถไง เห็นละ กระจกมันดำ เดี๋ยวผมปรับกระจกเป็นกระจกใสรอแป๊บนึง แบบที่หนึ่ง secondary shock ครับ เป็นสีที่สอง แต่ว่าเนื่องจากเป็นสีขาวมันก็เลยรถเป็นสีขาวมันก็เลยเป็นสีนี้
มันก็คือการเปลี่ยนสีโช้คนั่นเอง
แล้วก็ hidden คือปิดไปเลยไม่ให้เห็น
ไม่ให้เห็นหรือไม่มี
ไม่ไม่ให้เห็นนะ เป็น hidden shock
อือฮึ
hidden choke choke มากกว่ามันน่าจะเขียนว่า choke เออ
อืมมันเขียนว่า โช้คจริงๆจริงๆมันอ่านว่าช็อคนะ
hidden choke เออ อ่าละ
อืม คนไทยเรียกกันโช้ค
hidden shock ต่อไปก็คงเป็นเรื่องลายแล้วฮะ หมดละอย่างอื่นไม่มี
อ่ะดูมีลายอะไรมั่ง
เนี้ยผมใช้เป็นสีพื้นนะ สีขาว roof flag ลายธงลายที่สอง flag strip
เฮ้ยสวยอ่ะ
เป็นสองสี
ดูเรียบดี
ไอ้สามสี สวยดีสวยดี ต่อไปสปัง
โอ้โห รถแข่ง
มันเขียว
ไม่นะ
<laughs> ต่อไปจังครับ
อืมไม่นะ
นี่เป็นจัง
เอ้ย อันนี้ยังพอสวยอยู่ ถ้าขาวตัดดำมาเรียบดี ขาวแดง
อันนี้ขาวเทา
อือหือ
และลายปัจจุบันที่เราใช้กบออย
อืม เอ้ยเป็นฉลามเลย
โอเค เปลี่ยนไหมโอเค เอาเป็น strip นะ
โอเค สตีฟละกัน
secondary สีมันจะไม่ใช่เปลี่ยนที่รถนะ มันจะเปลี่ยนที่ล้อนะ แล้วตัวล้อสามารถเรืองแสงได้ด้วยในกลางคืน
อืม ไอ้ยะ
โอเค ต่อไปเป็นสปอยเลอร์ ปัจจุบันตัวที่ใช้อยู่อ่ะ มันเป็น competition spoiler ผมเลือกซื้อไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า spoiler แบบที่หนึ่งเป็นยังไง นี่เลยครับ spoiler แบบที่หนึ่ง
<laughs> เรียบแป้นเลย
มันชื่อว่า Hood Lip Spoiler
ตูดเป็ด
สุดเป็นนั่นเองใช่ต่อมาเป็น Big Lip ใหญ่มาหน่อยนึง
อืม
ต่อไปเป็น Split Arrow
น่ารัก สวยดี
น่ารักอืมเฟี้ยวดี ต่อไป Aggressor
อืม
Spoiler และครีบฉลาม
อืม
Competition Spoiler ตัวสุดท้าย จี ที
โอ้โห หมดสภาพ super car เลยถ้าติดอันนี้เข้าไปเนี่ย
โอเคตามนั้นมาเดี๋ยวต่อไปมาดูล้อกันดีกว่า
อืม รถคันนี้จริงๆมันต้องใช้ล้อเดิมนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเปลี่ยนล้อไปมันจะไม่เห็นสี secondary เนี่ยตรงเนี้ยขาวๆล้อมๆรอบเนี่ย อันนี้คือเป็นสี secondary ที่มันจะเปลี่ยนไปแล้วก็มันสามารถเรืองแสงได้ด้วย ก็คือมันมีไฟนั่นเองนะ เราเปลี่ยนได้เลือกได้ว่าจะเอาไฟสีอะไร สีชมพู สีส้ม เออ แล้วแต่ create นะ อารมณ์เหมือนไอเนี่ยมอมอไซทอนน่ะ ไอโชทาโร่ที่มันเวลาเราเลือกสีที่สองมันก็จะเป็นสีของไฟนั่นเองนะ
ใช่ใช่ เอาเป็นสีแดงแล้วกัน
อ่า สีแดง
หมดละนี่คือหมดทั้งหมดที่เราจะแต่ง
กระจกหน้าโคตรกว้างเลย
กระจกกระจกแตกยากมากด้วยนะคันนี้ตกเขาแบบแบบกิ้งสิบตลบยังไม่ค่อยแตกเลย
ดีขนาดนั้นเลย
ใช่จริงๆก็ไปดูโพสพาซ่าเมื่อกี้ตอนที่เขากิ้งลงอ่ะสังเกตว่ารถรุ่นนี้จะทนที่สุดแบบตกมาแล้วถ้าไม่พังเลยค่อนข้างแข็งแรงนะ
อุ๊ยออกมาแล้วว่า
อ่ะดูเร็วดูเร็วดูเร็ว
ขอดูหน่อยนะ
เฮ้ย ล้อแม็ก เรืองแสงสีแดงสดใส สวยอ่ะ เวลามันเรืองแสง มีนีออนสีแดงด้วย มีลายตัดข้างขีดสองบ้างด้วย ฝั่งตรงข้าง ตรงด้านข้างรถ อ่า ไฟท้ายสวยงาม ไหนดูในตัวรถสิ จบเลย interior ที่แบบโคตรเชยเลยเนี่ย
เก้าศูนย์หรือเปล่า
หมดกัน อืม
อันนั้นหลอกล้วนๆ
เออ
เข็มทั้งนั้น
อืม หลอกลวง
เออล้อเรืองแสงอ่ะ
ล้อจะเป็นจุดเด่นมากเลยคันนี้ล้อจะแบบมีแสงมีไฟ
มันก็มันก็สวยเป็นเอกลักษณ์ดีนะ ด้านข้างก็สวย
ไหนลองเอารถไปซัดเล่นสิ
ขอขอดูด้านหลังหน่อยอุ้ยตายตายตาย
นะ พิตตี้ไปเลยพิตตี้
แป๊บนึงคิตตี้ขอดูด้านหลังนิดนึงนะคะเฮ้ยข้างหลังสวยอ่ะ
อืม
ชอบไฟไฟท้าย ไปไปไป
ยังเขียนรถตัวเองอยู่เลย
อ่ะ
เอารถข้าพเจ้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะลองขับดูสิ
ไปเลย
นี่ไง ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้ามันก็จะออกตัวแรงแล้วมันก็จะเงียบ
ใช่เงียบจัง
เชื่อไหมว่ารถทุกคันบนโลกเนี้ยเครื่องยนต์จริงๆอ่ะทุกทุกคันเลยมันจะเงียบอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่รถมันดังๆอ่ะเพราะว่าเขาติดลำโพงเข้าไปข้างเครื่องยนต์และให้เสียงที่มันออกมาเหมือนเครื่องยนต์
ฮะอันนี้จริงหรือเปล่า <laughs> มันมีด้วยเหรอ
<laughs>
คืออันนี้ออกลูกเป็นลิงเลยเนี่ย
กันได้นะเนี่ย
ไม่ใช่ละโหชอบตรงที่มันออกตัวดีนี่แหละ แต่เรื่องการเลี้ยวรู้สึกว่ามันเป๋
โอ้
นั่นไง
<laughs>
เนี่ยมันเป๋ง่ายลองดูเดี๋ยวก็รู้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสไลด์ละสไลด์ละสไลด์ละอื้อหือดึงคืน่ยากด้วย
แน
มันจะเบรกไม่ค่อยอยู่ใช่ไหมถ้าวิ่งแรง
อืมแต่มันออกตัวเร็วดี
ๆทันใจ
เนี่ยวิ่งแบบปลูดปลาดปลูดปลาด
เหมือนเหมือนลอยบนถนนเลยอะเสียงมันเบาไง
อืม ความรู้สึกมัน
รู้สึก comfort อะ <laughs> พอนั่ง
เขาหมดร้อย
โอ้โห
แต่พอเลี้ยวมันก็ไม่ comfort ละ
อืมเลี้ยวโคตร hardcore เลยเบรกก็เบรกไม่อยู่แล้วก็อีกอย่างคือสไลด์ง่ายมากพื้นเลยพวกเนี้ยเข้าโค้งไม่ค่อยจะพ้นต้องผ่อนตลอดเวลาถ้าเกิดซัดโค้งนี่มีแหกแน่นอนเพราะการทรงตัวไม่ค่อย work เลยเรื่องเลี้ยวนี่ไม่ผ่านอย่างแรงบอกเลยอารมณ์น่าจะพวกเดียวกับ เอ็กซ์ แปดสิบ นะรถเบาหวิวแล้วก็เลี้ยวไม่ผ่านแต่ไปเน้นที่ความเร็วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
แต่มีสิ่งที่คล้ายกันนะคะตรงที่ความเป็นอวกาศด้วยแหละ
<laughs>
หน้าตา
ซึ่ง เอ็กซ์ แปดสิบ นี่ก็เป็นรถที่ออกแนวอวกาศเหมือนกัน ถ้าใครที่ชอบทรงล้ำๆเนี่ยก็สองคันนี้นะครับ
นี่ชอบนะชอบหน้าตานะ <chuckles>
ตอนแรกก็ว่ามันดูประหลาดประหลาดอะแต่ดูไปดูมามันก็ดูสวยดีเหมือนกันนะ
ขอซื้อเดี๋ยวหน้าตา
พูดมาขนาดนี้แล้ว ในเมื่อสายเลี้ยวเนี่ย ขอบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ผ่านแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเรื่องของการออกตัวแล้วก็ top speed นะฮะเมื่อเทียบกับรถคันอื่นๆ แล้วมันเหมาะสมหรือเปล่า อันนี้พิสูจน์ได้ด้วยตาของคนดูเองเลยนะ มาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ไป let's go มา รอบนี้เราจะมาลองดูกันว่าเจ้ารถ อะไรวะลืมชื่อ
สลัก
เออ Tezeract มันจะแรงที่สุดหรือเปล่า ในราคาสองล้านแปดแสนนะ แพงที่สุดแต่ไม่รู้แรงที่สุดไหมอืมยังไงก็เสร็จ แปดหนึ่งหนึ่ง อยู่แล้วแหละ เร็วกลางเนาะรู้สึกช่วงกลางๆเนี่ยออกตัววิ่งปู๊ดเลย
หรือเปล่า
เฮ้ย เอาละ เอาละ มาว่ะ ตอนนี้ Tezeract นำไปประมาณ นิดนึง
สามช่วงรถ
ยังคงไหลขึ้นเรื่อยๆ ส่วนสองคันนั้นก็ไทปั้นกับเนโร่แข่งกันดูเดือดเลย ไทปั้นก็นำเนโร่นะ เนโร่นี่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่แรงดีเหมือนกัน ไม่ขี้เหร่เลยนะ แล้วก็เข้าโค้งดีด้วย ก็ยังโดนไทปั้นเก็บ เฮ้ย ตามไม่ทันว่ะ
ยิ่งนานมันยิ่งแซงไปเรื่อย
อืม ตามไม่ทันน่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าตอนนี้ Tezeract เป็นรถที่เร็วที่สุด
ๆก็ทางตรง
แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ไปทดสอบมาเรียบร้อยนะฮะ จะเห็นว่า Tezeract เนี่ยเป็นรถที่เร็วที่สุดแล้วตอนนี้ ซึ่งมันก็ชิงตำแหน่งของคันไหนอีกหลายๆคันนะครับ ไอ้ เก้าร้อย อาร์ นี่คงไม่ต้องไปลองหรอก เพราะจริงๆมันก็แรงกว่า แปดหนึ่งหนึ่ง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แปดหนึ่งหนึ่ง นี่ก็ถือว่าแรงสุดๆแล้วนะ ถ้าเจอ Tezeract วิ่งแซงสบายๆ นี่แสดงว่า Tezeract นี่คือ the best แล้วตอนนี้ มันเป็นรถไฟฟ้านะครับที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้นะฮะ ก็ไม่แปลกใจเลย เพราะว่า Lamborghini อ่ะมันเป็นลูกรักของ Rockstar อยู่แล้ว อันนี้พูดแนวน้อยใจ <laughs> ลองดูสิ ถ้าเป็นอย่าง บี เอ็ม ของเราเงี้ย รถแต่ละคันโคตรเน่า เอส ซี วัน งี้ Sentinel เอ็กซ์ เอส งี้ที่มันควรจะไปอยู่ class sport ดันล่วงมาอยู่ class coupe เฉย โอ้โห ลำเอียงสุดๆเลย เป็นสาวก บี เอ็ม นะ แต่ Rockstar ทำกับ บี เอ็ม อย่างนี้ ไม่เข้าใจ พอมาดู Lamborghini สิ อะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ ไอ้เทมเพสต้าก็ทรงตัวดีขับก็ง่าย ไอ้เซนโตโน่อย่างนี้ โอ้โห ราคาถูกไม่พอทรงตัวดีดีออกตัวแรงปูด แล้วก็อีกหลาย ๆ คันของ Lamborghini ที่ออกแบบโมเดลมาสวยสวย ยังไม่รวมไอ้คันนี้เข้าไปอีกนะ ไอ้ไอ้ Tezeract เนี่ย โอ้โห ดันยกยอปอปั้นให้มันเป็นรถที่แรงที่สุดในเกมตอนนี้อีก
Tezeract
มันน่าน้อยใจยิ่งนัก แต่ว่าในเรื่องของความแรงเนี่ย ก็ต้องทำใจไว้ด้วยว่าจุดอ่อนของมันคือการเลี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะเอามันไปใช้ในการแข่งขันเนี่ย เราก็ต้องระวังให้ดีเลย มันทรงตัวห่วยแตกมากเลย ไม่ว่าจะเรื่องของการเบรกหรือว่าเรื่อง traction ของมันนะครับ ซึ่งเวลาเข้าโค้งทีเนี่ยมีโอกาสจะแหกได้สูงมาก แต่ยังได้ชดเชยมาตรงที่ว่ามันออกตัวได้เร็ว แล้วก็ความเร็วที่มันสุดๆจริง ๆ เวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ยเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ใจเย็นๆ สบายๆนะ อย่าใจร้อน ค่อยๆเบรก ค่อยๆเข้าโค้งให้มันสวยๆไป เพราะอย่างน้อยพ้นโค้งไปสุดท้ายมันก็ใช้การที่มันออกตัวเร็วนี่แหละ ให้เป็นประโยชน์ จบการรีวิวรถ Tezeract นะ อ้าวบวกกันแล้วเรียบร้อยสองล้านแปดแสนเด่นเรื่องความเร็วทั้งหมดเลย ส่วนเรื่องการเลี้ยวตายสนิท ถ้าใครคิดจะเอาไปแข่งขันก็ต้องฝึกเยอะหน่อย สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ติดใจลีลาในการรีวิวรถของเรานะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามกันยาวๆไปเลยนะฮะ ติดตามทีมงานของพวกเราด้วย สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม ตอนนี้ก็มีเบลวูบี้นะครับ ซึ่งกำลังปั่น channel อยู่ช่วงนี้นะครับ ตามไปดูได้นะที่ช่องของเบลวูบี้ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้หลังจบคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับผม เฮ้ย ไอ้พะโล เพื่อนมึงตายเหรอ ดีใจด้วยนะอะจึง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  <laughs> สะใจ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ตกใจนึกว่ายิงเรา
น็อกเลย
ฮัลโหลไปไหน
แถมสาระให้อีกนิดนึงสำหรับเจ้ารถคันนี้นะ Tezeract อันนี้ไฟปกติของมัน พอไฟสูงครับ โอ้โหเลลูยา สูงชิบหาย โคตรสูงเลยไม่รู้จะสูงไปไหน